ฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นก้อน
สมมติเราฉีดแต่ชั้นนี้เลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ไปที่เดิมเขาก็มีแต่ให้ฉีดเพิ่มฉีดเพิ่มเขาแก้เสร็จเขาบอกว่าได้เท่านี้ คือได้เท่านี้มันยังไม่ใช่อ่ะ
ตอนนั้นฉีดมากี่ซีซีนะ
คือครั้งแรกเลยที่ไปถึงอะนะคะเขาก็ชักข้างละ2เลย แล้วหลังจากนั้นพอเวลาเราจะฉีดอะไรก็ตามที่หน้ามันจะดูเต็มขึ้น ตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่ต้องลอยออกมา สวัสดีค่ะพี่แนนนะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วเป็นก้อน เป็นปัญหามา2 ปี คุณหมอเดิมที่เคยแก้ไขก็แก้ไม่ได้สักที ก็เลยมาหาคุณหมอต้นนี่แหละค่ะให้คุณหมอช่วยแก้ปัญหา
ถ้ามันยามอยู่ชั้นบนอย่างเงี้ยแล้วต่อให้เราฉีดชั้นลึกเนี่ยมันก็ไปหนุนมันขึ้น แต่บางทีถ้าเราฉีดชั้นเดียวกันมันก็ทำให้แก้มมันใหญ่ขึ้น ถ้ามันลอยชัดๆเขียวๆเงี้ยเคลียร์ไปก่อนแล้วค่อยเติมจะดีกว่า
ครั้งที่แล้วที่มาหาคุณหมอต้นครั้งแรกเหมือนคุณหมอต้นแบบไม่ขายอ่ะไม่โถมให้เราแบบว่าพยายามฉีดแต่คุณหมอพยายามรักษา พยายามรักษาพยายามแก้ไขปัญหาที่เรามี ฉีดไปได้2 อาทิตย์แฟบหายเกลี้ยงเลยค่ะ วันนี้คุณหมอต้นจะมาดูว่าต้องฉีดเพิ่มปรับแก้ไขยังไงบ้างค่ะ
กระดูกสูงต่ำไม่เท่ากันเยอะมากเลยตรงเนี้ยน่าจะแต่ตรงนี้จะขาดไปเยอะ
ค่ะหมอไม่ตอบแล้วประทับใจคุณหมอมากเลยค่ะคุณหมอแก้ไขปัญหาของพี่แนนแล้วก็รักษาแล้วก็เสริมความงามให้ดูสดใสมากขึ้น ตรงจุดมากเลยค่ะ คุณหมอคือคุณหมอจริงๆไม่ใช่แค่คุณหมอเสริมความงามรักษาแก้ไขปัญหาของคนไข้จริงๆค่ะเพราะเรามาเพราะเราทุกข์ใจแต่คุณหมอมาช่วยแก้ไขให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์